สวัสดีครับ เจอกับผมหมอ กฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมาเจาะดวงชะตาของท่านที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ในช่วงเวลาครึ่งปีแรกนะฮะประจำปี 2558 เราจะมาดูกันนะฮะว่าคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2558 เนี่ยนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินเรื่องของอุปสรรคแล้วก็เรื่องความรักนะครับ มาเริ่มกันเลยที่ใบแรกนะฮะพอเปิดไพ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ปรากฏเป็นไพ่ที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงครึ่งปีแรกนี้เนี่ยนะฮะ คุณจะปรับเปลี่ยนสถานะจากอีกที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งหมายถึงว่าชีวิตเนี่ยหลังจากที่เคยล้มลุกคลุกคลานมาเนี่ยนะฮะหลังจากที่เคยเหนื่อยล้า เคยท้อแท้เคยสิ้นหวังหมดหวัง นับจากนี้ไปชีวิตของคุณเริ่มที่จะก้าวขึ้นสู่สิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้น การงานของคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะครับ คุณจะรู้สึกว่าความรักของคุณเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเนี่ยนะครับ คุณจะมีพร้อมทุกอย่าง และคุณจะใช้ชีวิตได้อย่างพอเพียงพอเหมาะ ไม่มีการเพิ่มเติมหรือว่าไม่มีการอยากจะใช้อะไรที่มันฟุ่มเฟือยมากกว่าที่เป็นอยู่ ได้เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นเข้าใจชีวิตเข้าใจโลกมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนสถานการณ์ในรอบ 1-2 เดือนจากนี้ไปเนี่ยนะครับคุณจะมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปนู่นมานี่ค่อนข้างที่จะถี่ยิ่งขึ้น เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีโอกาสได้พบเจออะไรที่มันใหม่ๆ มีโอกาสได้ทดลองอะไรที่มันใหม่ๆ ถ้าในเรื่องของการงานก็หมายถึงว่าให้ความหมายโดดเด่นไปในเชิงของผู้ที่ทำด้านการทัวร์ท่องเที่ยว ค้าขายของสวยๆงามเกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้าจิวเวลรี่เสื้อผ้า งานด้านการบันเทิงอะไรต่างๆ พวกนี้ประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะดี และอีกอย่างหนึ่งก็คือดวงดาราดวงคนที่ทำธุรกิจด้านขายพวกเทปซีดีพวกสื่อสิ่งบันเทิงอะไรต่างๆ พวกนี้ค่อนข้างไปได้ดีมากนะครับ แต่ในช่วงประมาณเดือน มกราคมกุมภาเนี่ยนะครับ ท่านที่ทำธุรกิจด้านการจิวเวลรี่ขายของเครื่องใช้ของผู้หญิง เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้ความอดทนรอคอยสักระยะหนึ่งนะฮะ บางทีบางครั้งเนี่ยสถานการณ์อาจจะอยู่ในภาวะตึงเครียดทำให้คุณรู้สึกกระวนกระวายสับสน บางครั้งอาจจะรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยรอคอยอะไรนานๆ แล้วจะรู้สึกเบื่อรู้สึกท้อประมาณนั้นนะครับ ถ้าในเรื่องของการเดินทางคุณจะรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังนะครับ ต้องระวังให้ดี ในเชิงของความรักเนี่ยนะฮะต้องระวังในเรื่องของการไปรักคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่าให้ระวังเรื่องของการที่คุณจะไปคว้าใครสักคนหนึ่งมาเป็นคู่ครองโดยที่ คนคนนั้นเนี่ยนะฮะอาจจะมีเมียอยู่แล้วหรือว่ามีภรรยาอยู่แล้วนะฮะทำให้คุณรู้สึกกังวลใจ ปรากฏเป็นไพ่ในรักสามเศร้ารักซ้อนในช่วงประมาณมกราคมกุมภานะครับเพราะนั้นเนี่ยนะฮะดวงในเรื่องของความรักในช่วงมกราคมกุมภาเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไปพบเจอความรักที่มีเจ้าของอยู่แล้ว คนที่คุณรักคนที่คุณกำลังเล็งอยู่ เป็นอะไรที่มีรักซ้อนซ่อนรักไว้ทั้งที่คุณบางครั้งเนี่ยอาจจะรู้ด้วยซ้ำไปนะฮะแต่คุณก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะมองตรงนั้น บางทีอาจจะมองข้ามไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเชิงความรักแม้ว่าไพ่ที่ขึ้นมาในเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นไพ่ที่ดีก็จริง แต่สภาพแวดล้อมเนี่ยนะฮะในบางครั้งคุณอาจจะพบเจอคนที่มีเจ้าของเข้ามาจีบเข้ามาพูดจาพาทีได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องระวังให้ดีนะครับสำหรับคุณสุภาพสตรีอาจจะพบเจอผู้ชาย ที่เจ้าชู้หลายรักหลายคนหลายมากหลายใจอะไรประมาณนี้นะฮะเข้ามาแล้วก็มาตีสนิทมาพูดจาทักทายทำให้คุณบางครั้งอาจจะ รุนแรงไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในช่วงประมาณ1 หรือ 2 เดือนจากนี้ไปเนี่ยนะครับ แม้จะมีเกณฑ์ท่องเที่ยวก็จริงแต่ให้ระวังเรื่องการคบหากับเพศตรงข้ามจะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะฮะสถานะทางการเงินคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ถือว่าดีมากๆนะครับเพราะว่าคู่ครองคู่ชีวิตเนี่ยเป็นคนที่มี ความสามารถในเรื่องของการหาเงินค่อนข้างที่จะดีเพราะนั้นเนี่ยนะครับ การเงินของคุณดูเหมือนจะสดใสมากยิ่งขึ้นทำให้การเงินของคุณดีขึ้นมีสามีดีรักษาเครดิตทางการเงินทำให้การเงินของคุณไม่ได้เลวร้ายเหมือนก่อนที่ผ่านมาเริ่มที่จะดีขึ้นเริ่มขึ้นจะดีขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก็ยังมีปัญหามีอุปสรรคอยู่บ้างก็เพราะว่าตัวของคุณเองอาจจะรู้สึกอยากเปลี่ยนงานอยากจะถ่ายโอนย้ายงานอยากจะไปทำนู่นทำนี่เป็นของส่วนตัวเองบ้างซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นเป็นระยะเวลาที่อาจจะสั้นๆนิดหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะไปทำนู่นไปทำนี่อยากจะไปค้าขายอยากจะไปขายนู่นขายนี่ นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยถ้าคุณมีโอกาสได้ทำโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็พอมีแต่ยังไม่ใช่เวลาที่ควรจะทำนะครับมาเริ่มกันที่เดือนมีนาคม ในช่วงเดือนมีนาคมสำหรับการงานคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะการงานของคุณมีโอกาสก้าวหน้าถึงขั้นที่ว่าได้รับความสำเร็จอย่างมากหากแม้นใครที่รับราชการเนี่ยโอกาสก้าวหน้าขึ้นไปถึง 40 41 เนี่ยมีสูงแต่คนที่ทำงานกินเงินเดือนก็โอกาสที่คุณจะได้รับปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นมาอีกมีโอกาสสูงทีเดียวนะครับในเดือนมีนาคมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้เป็นแม่งานในเรื่องของการทำงานคุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าการงานที่คุณมีอยู่ภาระมากยิ่งขึ้นคุณต้องให้ความสำคัญกันในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นตั้งแต่มีนาไปจนกระทั่งถึงเดือนเมษายนนะครับเดือนเมษายนการงานของคุณก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นคนที่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับแต่ช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมต้องระวังนิดหนึ่งนะครับการงานอาจจะสะดุดได้เป็นเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่มีปัญหามีอุปสรรคเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องมีกายกับใจประสานเป็นหนึ่งพร้อมที่จะก้าวหน้าพร้อมที่จะสู้กับงานที่เจออยู่แล้วโอกาสที่จะผ่านพ้นมีสูงถ้าในเชิงของความรักแล้วช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมจะมีปัญหากับคู่ครองคนรักนั่นเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะไปพบเจออะไรเข้าหรือตัวคุณเองอาจจะมีคนรักหรืออาจจะมีใครอื่นเข้ามาเกี่ยวพันทำให้คุณรู้สึกว่าความรักคุณมันไม่ค่อยมั่นคงเหมือนก่อนมา อันที่จริงแล้วเนี่ยนะฮะในปีนี้สำหรับท่านที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ช่วงครึ่งปีแรกสุภาพสตรีเนี่ยต้องระวังการที่จะไปมีคนมีเจ้าของเข้ามาจีบมาพัวพันแล้วอีกอย่างในช่วงประมาณมกราคมกุมภาพันธ์อย่างที่ผมบอกนะครับดวงความรักดูไม่ค่อยสดใสเป็นเพราะว่าจะมีมือที่3เข้ามาแทรกซ้อนในเรื่องความรักทำให้ความรักมันสั่นคลอนไปได้และที่สำคัญเนี่ยนะฮะหากแม้นคุณมีสามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วไปพบหากับใครอยู่สักคนหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องระวังเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวนะครับ เขาอาจจะมีใครอื่นซ่อนอยู่ เพราะนั้นเนี่ยมันจะโดดเด่นที่สุดก็คือช่วงประมาณเดือนพฤษภาคม เดือนพฤษภาคมเป็นช่วงเวลาที่ความรักของคุณดูจะหินมากนะช่วงนี้ต้องใช้ความอดทนความพยายามอย่างสูง และที่สำคัญเนี่ยนะฮะคุณจะต้องไม่ อ่อนไหวกับคำพูดคำจาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันประดังเข้ามา คุณจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหา ถ้าในเรื่องของการเงินก็คือเป็นช่วงเวลาที่การเงินของคุณอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่มีเหมือนกับว่าได้เข้ามาก็ต้องมีเรื่องให้ต้องจ่าย มีเรื่องให้ต้องจับจ่ายใช้สอย และที่สำคัญ support ดวงในปีนี้เนี่ยนะครับ คนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับในช่วงครึ่งปีแรก ช่วงประมาณพฤษภาคมระวังในเรื่องของการเงินจะมีการรั่วไหล จะมีการใช้จ่ายเงินมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าใครจะขยับขยาย หรือทำธุรกิจเพิ่มเติมในช่วงเดือนพฤษภาคม ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งทำนะครับ ให้ประวิงเวลาไปก่อนรอให้เวลาให้กลไกของกาลเวลา มันเป็นตัวคลี่คลายของมันเองนะครับ มาเดือนมิถุนายนซึ่งเป็นครึ่งปีแรกนะครับ เป็นเดือนสุดท้ายของปี 58 ปีนี้เนี่ยนะฮะโดดเด่นมากสำหรับท่านที่ทำ พวกดารานะครับพวกดาราหรือว่าพวกที่ทำอยู่ในวงการธุรกิจด้านการบันเทิง พวกที่ใช้สมองในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ใช้ทำงานด้านการดีไซเนอร์ ตกแต่งออกแบบค่อนข้างที่จะโดดเด่น และที่สำคัญเนี่ยนะครับ คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการรับเหมาก่อสร้างตกแต่งต่อเติม อันนี้จะเป็นงานที่ดูมาก เป็นงานที่ดีมาก คุณพร้อมที่จะก้าวหน้าไปได้อย่างแบบ มีเสถียรภาพสูงมากที่สุดนะครับ เป็นช่วงเวลาที่การงานของคุณเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น คุณหวังคุณตั้งใจจะได้อะไร คุณก็พร้อมที่จะได้ในช่วงเดือนมิถุนายน ซึ่งถือเป็นเดือนที่ดีมาก หากแม้ใครคิดจะขยับขยายกิจการเดือนมิถุนายนก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ควรจะจับตาดูนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะฮะช่วงประมาณกลางปีเนี่ยบางครั้งในเศรษฐกิจของเมืองไทยเราอาจจะมีอะไรที่มันคลุกรุ่นขึ้นมาทำให้เหมือนกับว่ามีอะไรมีแนวโน้มของความการลงทุนอาจจะเพิ่มสูงขึ้นทำให้คุณหลายๆท่านเริ่มมีแรงที่อยากจะกระตุ้น อยากจะทำธุรกิจเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะฮะสำหรับท่านที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ช่วงครึ่งปีแรกของปี 58 นะครับ การงานของคุณดีขึ้น คุณประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น โอกาสแห่งความสำเร็จชื่อเสียงเงินทองชีวิตใหม่ความรุ่งเรืองบังเกิดมีกับท่าน 1-2 เดือนมีเกณฑ์การเดินทาง ถ้าในเรื่องความรักหากแม้นใครมีคู่ครองอยู่แล้ว ความรักของคุณก็จะแนบแน่นมากยิ่งขึ้น คุณกับคู่ครองคนรักรักใคร่เข้าใจกันดีนะครับ แต่ต้องระวังมือที่3ในช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ปี 58 มือที่3จะเข้ามามีส่วนทำให้ความรักของคุณไม่สดใส บางทีบางครั้งอาจจะขั้นเลยเถิดจนกระทั่งว่ามีอะไรกัน แล้วซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะสู้ดี แต่จะให้ผลดีกับคนที่ทำธุรกิจด้านกระเป๋าเสื้อผ้าเครื่องสำอางจิวเวลรี่เกี่ยวกับของผู้หญิงทั้งหลาย และโดดเด่นกับท่านที่ทำงานด้านการแสดงโฆษณาต่างๆ ดวงดาราดวงผู้ที่จะประสบความสำเร็จการเดินทางทำงานต่างประเทศก็ประสบความสำเร็จดี งานด้านไฟแนนซ์งานด้านธนาคารก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับ ส่วนใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยปีนี้พูดได้เลยนะครับว่าคู่ครองคนรักของคุณ make money ได้ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ระวังในเรื่องของปัญหาจะเกิดขึ้นเป็นเพราะว่า สิ่งที่มันมีเข้ามาก็คือมือที่3ที่มีเข้ามาเนี่ยทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกกังวลใจรู้สึกเครียดรู้สึกอยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆยิ่งที่มันจะปรากฏมากจริงก็คือช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในเดือน กุมภาพันธ์ 2558 นะฮะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยต้องระวังให้ดีดวงดีที่สุดก็คือช่วงประมาณ เดือนมิถุนายนถือว่าโอเคนะครับมีเสถียรภาพพอที่จะทำให้คุณพร้อมที่จะก้าวหน้าไปได้อย่างมั่นใจงานด้านการแสดงด้านการสื่อสารงานด้านการสิ่งปลูกสร้างงานรับเหมาตกแต่งต่อเติมอะไรต่างๆค่อนข้างประสบความสำเร็จและที่สำคัญเนี่ยคนที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เรารับรู้คนที่เรารู้จักคนที่เราสนิทสนมช่วยเหลือทางด้านการงานได้ดีมากนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่จะตอกเตือนกันไว้ก็คือว่าคนที่จะเดินทางไปทำงานยังต่างประเทศปีนี้เนี่ยนะครับคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมากแต่คุณจะต้องพึ่งตนเองซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นคนที่จะเดินทางไปทำธุรกิจต่างประเทศเนี่ยธุรกิจที่ให้ผลดีมากที่สุดก็คือทำทัวร์ ดึงทัวร์จากประเทศนู้นมาเที่ยวประเทศนี้ดวงจากประเทศนี้มาเที่ยวประเทศนู้นอันนั้นถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ สำหรับคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงครึ่งปีแรกก็คงจะจบกันเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงสดๆกับผมหมอกิจ Surely ก็เหมือนเดิมนะฮะที่เบอร์โทร 0911451591 หรือว่าจะแวะมาที่ออฟฟิศผมที่ตลาดสดศาลายาก็พร้อมที่ต้อนรับทุกท่านตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปจนกระทั่งถึง 2 ทุ่มนะครับยังไงก็โทรล่วงหน้ามาก่อนนะครับถ้าไม่สะดวกยังไงก็โทรเข้ามาดูทางโทรศัพท์ได้ค่าดูก็ยัง300เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะฮะแล้วก็พบกันใหม่ในเดือน มีนาเดือนหน้านะครับสำหรับวันนี้คงลาไปก่อนสวัสดีครับ